Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick.
คุณเลดี้กาก้าครับ ช่วยพูดเกี่ยวกับการแยกขยะหน่อยสิครับ
ไอคิดว่าการแยกขยะเนี่ยเป็นเรื่องที่ Amazing มากเลยค่ะ เรามาแยกขยะกันนะคะ
เอ็ดเวิร์ดคะ ขยะพวกนั้นทำให้ฉันรู้สึกจะอ้วก
นั่นสิเบลล่า คนที่ทิ้งเนี่ยไม่มีจิตสำนึกเอาซะเลยนะผมว่า
ทำไมกินแล้วไม่ทิ้งฮะ เฮ้อ ปูเซ็ง
ณ หาดวอน
ซูซาซูซาซูซา นางฟ้า ดูสิ ที่นี่มีถังขยะแยกด้วย
อย่างนี้ก็ดีเลยสิคะสายชล
ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกันก่อนว่าขยะหลังจากนำไปรีไซเคิลแล้วจะนำมาทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ขยะประเภทที่ 1 ขยะประเภทกระป๋องอลูมิเนียมและกระป๋องเหล็ก สามารถนำไปรีไซเคิลและนำมาผลิตเป็นชิ้นส่วนจักรยาน อุปกรณ์ก่อสร้าง ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เป็นต้น ขยะประเภทที่ 2 ประเภทหนังสือพิมพ์ นิตยสาร กล่องกระดาษ กล่องนม สามารถนำไปทำเป็นกล่องกระดาษที่แข็งแรง กระดาษทิชชู่ เป็นต้น ประเภทที่ 3 เสื้อผ้า นำไปเป็นเสื้อผ้ามือสอง ขยะประเภทที่ 4 ขวดแก้ว ขวดแก้วจะแบ่งออกเป็นขวดแก้วสีชา และขวดแก้วสีอื่นๆ สำหรับขวดแก้วสีชา สามารถนำไปผลิตเป็นขวดใหม่ได้ ส่วนขวดแก้วสีอื่นๆ สามารถนำไปผลิตเป็นพื้นกระเบื้องได้ ขยะประเภทที่ 5 ขวดพลาสติก สามารถนำไปทำเป็นผ้าพลาสติกได้ ขยะประเภทที่ 6 พลาสติกที่ใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ สามารถนำไปผลิตเป็นพลาสติกที่ใช้ในการก่อสร้าง หรือพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้ง เช่น ปากกา เป็นต้น สิ่งที่ควรระวังเกี่ยวกับการทิ้งขยะ การแยกขยะนั้นเป็นสิ่งที่ควรสนับสนุน แต่ต้องทำความเข้าใจระหว่างผู้ทิ้งกับผู้เก็บขยะด้วย 1. การเก็บขยะที่รีไซเคิลนั้น จะเก็บเฉพาะขยะที่สะอาด ส่วนขยะที่สกปรกไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้ เช่น ขยะสด ขยะที่สามารถเผาได้ ขยะที่ไม่สามารถเผาได้ ควรจะแยกสีบรรจุขยะให้ชัดเจน 3. ควรจะแยกวันเก็บขยะให้ชัดเจนว่าวันไหนเก็บขยะประเภทใด พอรู้แล้วใช่ไหมว่าเราแยกขยะกันไปทำไม แล้วขยะแต่ละชนิดสามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง ทีนี้เรามาดูกันซิว่าวิธีการแยกขยะเนี่ยเขาทำกันยังไง วิธีการแยกขยะ เราก็ควรจะแยกออกเป็นประเภท ประเภทที่ 1 กระป๋อง กระป๋องควรจะแยกประเภทว่าเป็นอลูมิเนียมหรือว่าเหล็ก และควรจะล้างทำความสะอาดภายในให้เรียบร้อยเสียก่อน ประเภทที่ 2 กระดาษ กระดาษจะแยกออกเป็น 4 ประเภทหลักๆ คือ 1. กระดาษหนังสือพิมพ์และใบปลิว 2. นิตยสาร 3. กล่องกระดาษ ควรแยกเอาส่วนที่เป็นโลหะออกให้หมด เช่น แม็กเย็บกล่อง 4. กล่องนม ควรคลี่ออกและล้างข้างในให้สะอาดเสียก่อน ประเภทที่ 3 เสื้อผ้า เสื้อผ้าที่จะนำมารีไซเคิล ควรเป็นเสื้อผ้าที่ไม่สกปรก แค่มีรอยขาดนิดหน่อย เป็นรู กระดุมหลุด เพราะสิ่งเหล่านี้เราสามารถนำมาซ่อมแซมได้ ประเภทที่ 4 ขวดแก้ว ขวดแก้วควรแยกออกเป็นขวดใส ขวดสีชา และขวดสีอื่นๆ ควรนำไปล้างให้สะอาดเสียก่อน ควรแยกฝาที่เป็นโลหะไปกับขยะที่ไม่สามารถเผาได้ ฝาพลาสติก แยกไว้กับขวดพลาสติก ส่วนขวดที่แตกแล้วนำไปทิ้งกับขยะที่ไม่สามารถเผาได้ ประเภทที่ 5 พลาสติกต่างๆ ได้แยกออกเป็น 1. พลาสติก 2. พลาสติกบรรจุภัณฑ์ 3. ถุงพลาสติกและขวดพลาสติก ทั้ง 3 ชนิดควรนำไปล้างทำความสะอาดเสียก่อน ส่วนขยะอื่นๆที่ต้องผ่านกระบวนการก่อนนำกลับไปใช้ และไม่สามารถนำกลับไปใช้ได้ 1. ขยะที่สามารถเผาได้ เป็นประเภทขยะสด ขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ เช่น ของเล่น ตุ๊กตา หนังสัตว์ ผ้า แต่ควรแยกส่วนที่เป็นโลหะออกเสียก่อน ขยะสดควรรีดน้ำออกให้เหลือน้อยที่สุด แล้วพันด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ ไม่ควรใส่ถุงพลาสติกแล้วนำไปทิ้ง 2. ขยะที่ไม่สามารถเผาได้ เช่น แก้ว โลหะ เครื่องใช้ไฟฟ้า ข้อควรระวังคือ แก้ว มีด ของมีคม ควรห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์เสียก่อน กระป๋องสเปรย์ควรเจาะรูสัก2รูก่อนนำมาทิ้ง 3. ขยะที่มีขนาดใหญ่ เช่น เฟอร์นิเจอร์ เครื่องเสียง รถจักรยานยนต์ เป็นต้น 4. ขยะเป็นพิษ เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟฟ้า ควรใส่ถุงพลาสติกก่อนนำมาทิ้ง ถ้าเป็นหลอดไฟที่แตก ให้ทิ้งกับขยะที่ไม่สามารถเผาได้ ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเขาแยกขยะกันยังไง มันไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย ดังนั้นตั้งแต่วันนี้ไปเรามาเริ่มแยกขยะกันนะคะ
อะอะ จะทำอะไรจ๊ะสาวน้อย
อุ๊ยจัสติน
ทิ้งให้ถูกที่สิ
ได้ค่ะ
ถังนั้นน่ะเอาไว้ทิ้งพวกขวดหรือพลาสติกนะจ๊ะ ส่วนปลาเน่าน่ะต้องทิ้งถังขยะเปียกนะครับ ถ้าจะให้ดีควรใส่ถุงดำแล้วก็มัดปากถุงให้ดีด้วยนะ
แย่จัง ไม่มีถังขยะสำหรับโลกอนาคตซะด้วยสิ
แล้วฉันจะทำยังไงดีนะ